SUV ไซส์มินิราคาพิเศษ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับฝนที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า โชว์รูมที่เปิดดำเนินการมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ วันนี้เรามีรถ SUV นะคะ ไซส์เล็กกระทัดรัดค่ะ จอดง่ายค่ะ เหมาะกับขับในเมืองนะคะ เป็น Ford EcoSport ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดค่ะ หนึ่งจุดห้า ไทเทเนียม มีซันรูฟนะคะ ด้วยรถยนต์ที่ออกมาจากป้ายแดงในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ประหยัดไปถึง ห้าแสน บาทนะคะ ราคาพิเศษสุดๆนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวฝนจะพาไปชมว่ารถอ่า SUV คันนี้นะคะ สียอดนิยมตอนออกจากป้ายแดงก็คือสีส้มคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันด้วยด้ายสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นเน้นๆกันค่ะ เรามาชมออปชั่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจังหน้านะคะแบบสปอร์ตค่ะ เป็นสีดำสลับโครเมียมนะคะ ตัวนี้ไฟหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ พร้อมด้วยไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ ชายกันชนล่างสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาชมส่วนของด้านข้างกันค่ะ ล้อแม็กของตัวท็อปนะคะ ตรงรุ่นนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ตัวนี้นะคะ สเปคก็คือ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ตัวนี้นะคะ ได้ยางนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พับไฟฟ้าพร้อมด้วยไฟเลี้ยวค่ะ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตกแต่งด้วยนะคะ ตัวชายประตูนะคะ เป็นสีดำค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ แหลกหลังคาค่ะ เป็นสีเงินนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวนี้นะคะ กันชนหลังสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยชายกันชนหลังนะคะ เป็นสีดำค่ะ มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่จุดค่ะ เป็น park sensor ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฝนพามาเปิดฝาท้ายกันนะคะ ก็เราก็จะเปิดจากตรงนี้ค่ะ มาชมกันค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะได้ค่ะ หกสิบสี่สิบ ค่ะ แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะคะ ว่าไซส์เล็กขนาดนี้ข้างในจะนั่งสบายไหมไปชมกันค่ะ ภายในของรุ่นตัวท็อปนะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งคันค่ะ เบาะหนังของตัวท็อปก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงทั้งคันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มที่พักแขนมานะคะ ให้วางแขนสำหรับคนขับค่ะ สำหรับตัวท็อปก็จะมีซันรูฟนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเปิดซันรูฟจะเป็นไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันค่ะ ปิดก็จะเป็นออโต้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนของออปชันภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่โครงสร้างตัวถังความปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างตัวถังนิรภัย มาพร้อมด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าสองใบค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวซิงค์นะคะคำสั่งเสียงค่ะ แล้วก็รับและวางโทรศัพท์นะคะ อยู่ด้านซ้ายมือ หน้าปัดนะคะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเล่นนะคะมีตั้งแต่ ซี ดี นะคะ Radio เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะตัว Central Lock นะคะ ตัวล็อกและ Unlock นะคะ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ค่ะ ตำแหน่งไฟกดไฟฉุกเฉินนะคะ อยู่ตรงกลางคอนโซลนะคะ มาพร้อมด้วยนะคะแอร์ปรับแบบดิจิตอลค่ะ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมินะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ มาพร้อมด้วยนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ ส่วนของตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ ยู เอส บี ค่ะ ตำแหน่งเบรกมือค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ Ford มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี มาที่กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรค่ะ
ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ นิกศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้ารับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับ
ค่ะซื้อที่นี่นะคะสบายใจเรียกดูประวัติได้ทุกคันค่ะ
หนิงศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าช่วยทุกฝันดันทุกเคส ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำออกง่ายได้รถชัวร์
โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทผ่อนได้นาน แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารค่ะไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ search Google ง่ายๆว่าศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะโชว์รูมของฝนนะคะอยู่ที่บนถนนรามอินทราค่ะกมหนึ่งค่ะซอยห้าแยกเก้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นก่อนนะคะสามารถโทรหาฝนน้องหนิงหรือว่าพี่นิกนะคะเบอร์โทรฝนฝากไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะสามารถปรึกษาฟรีนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ หรือต้องการชมรถเพิ่มเติมนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 รถบ้านซอยห้าค่ะเรามีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คันนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันคลิปหน้ากับโปรโมชั่นดีๆลดราคาพิเศษกันอีกนะคะขอบคุณค่ะ